เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนมาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในด้านฮีโร่อย่าง Batman นะ แต่ว่าแบทของผมนี่มันต้องมาแปลกๆแหวกแนวอยู่แล้วครับ ไม่ธรรมดานะ บอกเลยว่าต้อง support เท่านั้นนะครับแบทสายนี้ carry ก็สู้ๆนะเพื่อนเดี๋ยวจะแวะไปหาเป็นระยะครับ ตานี้ผมก็เจอเทนด้วยนะ ตัวเขาแบบทำประโยชน์ได้โคตรดี แต่ผมมาเน้นล้วงผมบอกเลยผมจะล้วงให้อีกทีมเล่นไม่ได้เลยนะ ผมขอสัญญาด้วยเกียรติของวัยรุ่นก็อตแทมนะเพื่อน เป็นไงครับมาถึงก็เคลียร์ creep ไวนะช่วยคิกซี่เคลียร์เสร็จแล้วนาคอสเหมือนจะโดน invade มาช่วยแล้วเพื่อนผมบอกเลยว่าเอาตายแน่นอนนะคิกซี่ยังไงครับยกหน่อยไหมเพื่อนและเรียบร้อยครับคิกซี่ยกนาคอสก็ฟันผมก็ต่อยต่อยแล้วยังไง XQ เรียบร้อยครับแล้วได้เป็นทางด้าน first blood จากเทนไปเลยนะตรงนี้นาคอสฟาร์มช้าแต่ว่าได้ชีวิตอีกทีมมาก็คุ้มอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเน็ตแป๊บหนึ่งตอนนี้เน็ตผมแดงๆนะครับคือตอนอัดคลิปอยู่มันจะไม่เห็นว่า lag นั้นเพื่อนแต่ว่าตอนผมเล่นเนี่ยคือแทบไม่ไหวเลยนะมันแดงทั้งเกมเลยนะตานี้ไม่รู้ว่าเน็ตผมเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เอาละเรียบร้อยเลยไม่ได้ไปดูเทวันนาน โทษทีนะเพื่อนแข็งใจไว้นะครับเดี๋ยวผมบอกเลยว่าถ้าผมมี damage แรงเมื่อไหร่นี่ carry กับ mage อีกฝ่ายนี่ไม่ได้เล่นแน่นอนนะ คำพูดอย่างแอคอะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ โอเคมาเพื่อน เคลียร์ creep รอเอ้ยไม่ใช่ตัดเลือด creep รอ รอก่อนเพื่อนรอก่อนโอ้โห mage ผมรับจบนะเทลนัสมาเพื่อน creep ตัวเล็กตัวน้อยตัวหนึ่งโอเคได้อยู่นะครับอันนี้ก็พยายามให้ carry เขามารับ wave นะเป็น support ก็ไม่ต้องไปลาด creep เขาครับ เดี๋ยว carry เราจะไม่เกิดเอานะโอ้โหแล้วเรียบร้อยเทน flick ดันสวยมากตรงนี้ฉีกออกมาก่อนครับแล้วดันรอดด้วยไงโอเคได้เท้าแว้นพอดีแล้วนาคอสเข้ามาเติมเก็บกาลีตรงนี้ไปได้แต่ว่าเทนยังไงดีเพื่อนสวยยิงยิงโอเคมีเทลมาเติมโอ้โหเทลหวานเจี๊ยบโอเคครับลุยต่อกันที่ตรงนี้ครับเปิด ulti มาแล้วได้ข่าวว่าใครยิงปืน M16 อยู่แต่ว่าเหมือนจะมีโอเมนคอยคุ้มกันแต่ผมกลัวที่ไหนสกัดมาเพื่อนผมบอกเลยว่าไหวนะถ้ากาลีเดินแบบนี้และเรียบร้อยครับ ulti พุ่งชนกด XQ ลัดไป1 step โอ้โหเพื่อนผมเก็บหมดครับโอเมนก็มาดิ3-2เอาอะไรไปไหวครับวัยรุ่น โอเคสวยนะครับตรงนี้แต่ว่า เลนล่างนี่อนาถาจัดนะผมไม่แน่ใจว่าเทลเขาด่าผมไปถึง10,000คำหรือยังนะครับโอ้โหแต่เป็น carry ที่แบบใจแข็งมากนะโดนขนาดนี้ยังไม่พิมพ์ด่าผมสักทีเนี่ยครับ carry ต้องเลี้ยงด้วยลำแข้งนะถึงจะโหดผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่จบแมตช์นี้เอาไปแข่งได้แน่นอนนะครับถ้าป้อมไม่เสียนะเฮ้ยยังไงดีตรงนี้โอเคเราค่อนข้างที่จะผิดตำแหน่งนิดหน่อยนะครับมาลุมโอเมนตรงนี้แล้วมีหยานมาเติมโอเคแต่ยังฉีกออกมาได้แล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โห ulti หมดโอเค รอดอยู่ดีนะครับเกือบแล้วถ้าเทนเขามี flick ดันนี่ผมอาจจะแตกได้นะเพื่อนๆ โอเคไปครับลุยต่อเปิด ulti มาครับได้เวลาออกล่า I am Batman ไปครับมีหนึ่งหน่วยตรงนี้กำลังเคลียร์ creep อยู่ได้ข่าวว่าจะ warp หรือเปล่าเพื่อนตรงไหนดีโอ้โหแล้ว warp โล่งๆแบบนี้จะไปรอซอสสวบเลยครับจังหวะนี้แล้วเก็บโอเมนมาได้นะ นิ่มๆเลยครับเขาน่าจะ warp แล้วปล่อยจอเลยเนาะ ถึงไม่ปล่อยจอก็อาจจะเสียชีวิตได้นะผมว่าเพราะว่าผมมี EQ ด้วยไง โอเคแต่ว่าเราก็ได้โอเมนมาแล้วนาคอสก็เจิมป้อมบนไปเรียบร้อยนะ เทลไหวไหมเพื่อน <laughs> ยังไหวอยู่ไหมเพื่อน ผมคิดว่าผมควรจะไปเติมเขาได้แล้วหรือยังนะเพื่อนน่าจะได้แล้วนะ เขาก็ยืนของเขาได้นะคนเดียวผมยอมเลยอย่างแข็งนะป้อมไม่พังด้วยนะเทนี่ลงไปแล้วลงไปอีกผมไม่เคยลงไปหาเลย เฮ้ย ผมว่าผมต้องลงไปแล้วตอนแรกว่าจะไม่ไปนะครับจะรอดักฆ่าตรงกลางแต่ว่าตรงนี้เหมือนเทนเขาจะดันอยู่มาเลยเพื่อนต้องเอาบอกเลยว่าชีวิตต้องแลกถ้าเข้ามาลึกแบบนี้แล้ว ระเบิดตูมกลายเป็นเทนคันโอเคสวย ผมว่าเทลน่าจะยืนสบายแล้วโอ้โหและชื่ออย่างตึงนะครับ Facebook ด้วย โคตรเดือดอ่ะเดี๋ยวปล่อยเขาฟาร์มรัวๆบอกเลยว่า late game นี่ยิงกระจุยแน่นอนนะครับแล้วเหมือนทีมเราจะไปโถมที่เลนกลางหรือเปล่าโอเคเทลสั่งลุยมังกรว่ะแต่ว่าเหมือนจะมีหยานมาสอดส่องนะเพื่อน ยังไงดีครับหยานถ้าอยากจะเล่นก็เข้ามาเลยครับพร้อมรับพร้อมรับโอเคสกัดชาร์จหมัดแล้วเข้าไปเตรียมจะต่อยแล้วได้หรือเปล่าเพื่อนยังไงดีอย่าลึกเกินไปนะเดี๋ยวโดนล็อกนะโอเคสวยครับด้วยความที่เป็นสกัดนะยืนโคตรนานแล้วตรงนี้ผมเข้ามาลาดไปนะเก็บหยานไปได้สวยสวยสวย ปึ๊บโอเคกด ulti ใช้ไปแล้วครับเดี๋ยวรอมี ulti เราค่อยไปซ่าใหม่นะสำหรับตัวเรา ไปครับมี ulti ก็ต้องไปหาไล่เก็บ kill นะตานี้เราเป็น support ด้วยครับเรื่องการฟาร์มนี่ไม่ต้องห่วงเน้น kill อย่างเดียวนะสวยครับแล้วตรงนี้เอาเมด้าไวโอเลตมาได้เฮ้ยคิกซี่ผมมาช่วยแล้วแล้วทำไมผมไม่กดล้างตรงนี้ปกติผมไม่ค่อยได้เล่น roam ครับก็ จะหลงๆลืมๆไปบ้างโอ้โหล้างก็ยังไม่กดจริงๆนะผมมาย้อนดู replay ตัวเองนี่ทำไมไม่กดวะ เฮ้ยรั่วจัดโอเคแต่ได้อยู่นะดีที่ว่าเกมทีมผมมันนำไงไม่งั้นนี่น่าจะแห้งจริงนะครับนาคอสก็เริ่มปาดแบบรุนแรงแล้วนะตอนนี้ ดักหลังบ้านหน่อยครับไม่รู้ว่าจะมีใครหลุดมาหรือเปล่าโอเคโอเมน ผมจะนับ1 2และ3ลุยครับเอ้ยสลันทำอะไรสลัน สลันทำอะไรครับจังหวะนี้เรียบร้อยโยนเกม แต่ว่าเพื่อนผมยังได้อยู่นะ เฮ้ย รั่วจริงๆช็อตหน้าได้ก็ไปมั่วๆนะครับผม โอเค อย่าไปท้อครับ คนเราก็ต้องมีช็อตที่ผิดพลาดกันได้นะ มาแก้มือใหม่ตรงนี้ครับ สกัดพาบูเลยครับ ซัดโอเมนไปหนึ่งหมัด แล้วตรงนี้ผมเข้ามาเติม damage แล้วจะล็อกไหมโอเมนจะล็อกไหมใจแข็งเหรอ โอเค สวย ล็อกช้าไปแล้วเพื่อน แต่ว่าต่อให้ล็อกได้ผมว่าก็รอดยากอยู่ดีนะด้วยความที่เป็นสกัดเป็นแบทนะครับโอเมนหนียากอยู่ละ โอเค เฮ้ยด้านเลนล่างเทเวนาดโดนตืบโดนลุมเรียบร้อยครับ โดนไวเลตเก็บไป แต่ผมเดาได้เลยว่าเลือดอีกทีมนี่น่าจะปิ่มๆ หรือไม่ก็เจ็บตัวแน่นอนแล้วตรงนี้เข้ามาลาดให้สวยครับ แก้แค้นแทนเทวนาดไปได้ แล้วมาไหนๆก็จะตายแล้วสวนไปเลยครับ ใส่ทุกกระบวนท่าโอเค อย่างน้อยเราตายแต่ก็ได้double kill มานะครับ ตรงนี้แลกกันไปเนาะ ไปครับลุยต่อที่เลนกลางกันเลยนะ บวกแบบรัวๆแบบ non stop แบบ no limit โอ้โหจะบวกอะไรขนาดนั้น เอาอีกแล้วปลาอะไรอีกแล้วแบทโอเค ขออนุญาตกลับมาตั้งหลักตั้งตัวก่อนนะครับ เขารู้ตำแหน่งเราแล้วนะ เดี๋ยวขอวนสักนิดวนสักหน่อยนะครับ ไปโผล่อีกทีมาจ้าเอกาลีจ้า และเรียบร้อย อื้อสวยครับ ส่งกาลีกลับบ้านแล้วต่อด้วยเทนแน่นอนตรงนี้นะคอสหลบไปพระเอกตัวจริงมาแล้วเพื่อน ตี ตีแล้วกด EQ โอ้โหสวยครับ ส่งเทนกับกาลีกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับช็อตนี้ โอ้โห เทนหวานเจี๊ยบว่ะเพื่อนเทวนาถเราโดนอีกแล้วนะครับ ต้องขอโทษเทลตานี้จริงๆนะครับที่ไม่ค่อยได้อยู่ดูแลเลยเนาะโอ้โห เป็น support ที่ไร้คุณภาพมากๆนะครับ อย่าไปหาเล่นตามนะจ๊ะ แต่มันก็เล่นได้นะครับแบท roam สนุกด้วย เออ แต่มันก็จะเล่นยากนิดนึงนะ carry เราก็จะเล่นยาก และช็อตนี้มาล็อกผมยังไง บอกเลยว่า 1-5 มันจะเกินไปไหมเรียบร้อยแล้วไม่ได้ใครสักคน บอกเลยว่าบ้านก็ไม่ต้องกันกันแล้ว นาทีนี้ตีกันไปจบสวยแล้วก็เป็นทีมเราที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้นะครับอย่างเดือดนำทั้งเกมเลยตานี้มันก็จะเล่นชิวๆหน่อยนะ โอเค ก็ไปดูกันดีกว่าว่า Batman roaming ของผมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไปกันเลยดีกว่า let's go Commander 1และ ก็คะแนนอันดับที่ 1 นะครับ ตานี้ ดาววนดาววนโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บุยบุย